สวิตเซอร์แลนด์สวีเดนฟินแลนด์เหมือนกันเป๊ะลูกเวลาฝรั่งเดินข้ามถนน อาจารย์เดินไม่ถนัดเนาะขออนุญาตนะครับเดี๋ยวมันจะโดนกาแฟ ฝรั่งดึงจีวรอย่าลืม ฝรั่งเดินข้ามถนนครับคนไทยอยู่เมืองนอกนานเดินข้ามถนนสังเกตเห็นอะไรไหมครับ มองไปข้างหน้าครับผม เขาข้ามถนนกันหมดแล้วครับพระอาจารย์ยังไม่ได้ข้ามเอาสมปองทำไมไม่ข้ามมา ทำไมต้องมองซ้ายทีขวาทีสมปองอ๋อผมมองพร้อมกันไม่ได้ครับ ยังจะเล่นอีกโอ้มีจังหวะก็เอาซะหน่อยครับผม เงียบมานานแล้วครับผมเงียบเกิน5 นาทีไม่ใช่พระมหาสมปองครับสงสัยนิมนต์มาผิดรูปมันต้องฮาเป็นระยะ ผมไม่แน่ใจว่าคันนั้นจะจอดนะครับ ลองทำท่าข้ามสิขออภัยยืนขาปั๊บ รถแตะเบรกได้ไหมจอดในห้องเสยแล้วเขาก็มาขามแล้วเนาะเขาแค่ล่องเบิ้งเฉยๆ Danke schön ภาษาดอยภาษาดอยสวิตต้องพูดดอยเยอรมัน Guten Morgen แทน Guten Morning นะไอ้ Guten Morning Good morning อ่ะ Guten Morgen ขอบคุณก็ Danke schön เขาก็จะตอบว่า Bitte schön ไม่เป็นไรครับบางทีเขาเบื่อนะเขาก็เลยว่า Bitte schön ฝรั่งมองหน้าเลย อะไรจู่ๆไม่เป็นไรพะนะ ว่าท่านเดี๋ยวขอบคุณอยู่เอาอยากเปลี่ยนคำเมาเนาะ Danke schön Bitte schön ไม่เป็นไร Danke schön ได้ขอบคุณ นะโยมเนาะ เข้าใจบ่ เขานั่งไปครับกระเจ้ามีบ้านเขาหน่ะพวกมันได้อยู่ทั้งขวาประเทศใดกับพวกมันได้อยู่ทั้งซ้ายนั่งคูโซเฟอร์แต่กระเจ้าเลี้ยวขวาปานตะของเลี้ยวเองก็รถ ฝรั่งถีบจักรยานยกมือปั๊บเบรกเลยไหมเอ้าแต่เบรกทำไมโยมเขายกมือเฉยๆเขาขอข้ามเลนครับรู้ได้ไงเขาขอข้ามเลนเขายกมือแบบนี้คือขอข้ามเลนภาษาจักรยานก็ให้เกียรติไหมบ้านเฮาอย่าว่าแต่จักรยาน รถโรงพยาบาลมีโวมีโวมีโวสิตายแล้วสิตายแล้ว ก็สร้างแล้วว่ามันญาติกูก็แล้ว บ่ให้ทางเสยแล้วโอ้กระเจ้าแม่ มีฝรั่งคนหนึ่งถีบจักรยานปลอดภัยไปทุกประเทศโลกเขาถีบจักรยานรอบโลกกับโลกปลอดภัยไปทุกประเทศมาตายยังจะเชิงเซาครับผม ไม่รู้จักเมืองไทยซะแล้ว เห็น10 ล้ออยู่100 เมตรยกมือนึกว่าตะกระเจ้าสิแตะเบรกให้เหยียบคันเร่งใส่กี่เหตุเลยแล้ว สุดยอดเลยเด้เฮาสิขามถึงยังกระเจ้าให้เกียรติให้เกียรติสุดยอดฟุตบาทเอาไว้เดินเอาไว้เดินอย่างเดียวบ้านเฮาฟุตบาทเอาไว้ยัง พระอาจารย์ไปพระอาจารย์ไปย่างถนนเนาะหลวงพ่อเจ้าวาดสมปองมาเดินฟุตบาทสิลูกไปเดินถนนทำไมพระออกโทรทัศน์ทำไมทำตัวบ้านนอกอย่างนี้อายเขาอายเขามันเดินบนฟุตบาทโทษทีครับหลวงพ่อครับ <laughs> ผมยังไม่ซินครับผม พอดีผมมาจากเมืองไทยครับผมเพราะว่าบ้านเราฟุตบาทเป็นร้านลาบร้านก๋วยเตี๋ยวร้านผัดไทยจิ้มจุ่มหมูกระทะวินมอไซค์ เอ้าปีเตอร์ไปไหนมาอ๋อไปเที่ยวมาเฮ้ยไปเที่ยวได้ไงเพื่อนอ๋อเราปิดเทอมตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเอ้าแล้วนายทำไมเพิ่งมาเนี่ยอ๋อเราปิดเทอมอาทิตย์นี้เอ้าแล้วเจนนิเฟอร์น่าจะอาทิตย์หน้านะ คน7 ล้านคนเหมือนประเทศสวิตเซอร์แลนด์บอลนับประชากรแฝงเนี่ยบ้านเฮาไปแฝงกับเขาประมาณแสนกว่า กระเจ้า7 ล้านคนปิดเทอมยังปิดบ่ตรงกันไหม ญาติคนกับญาติถนนญาติใส่ถนนญาติเขาของน้ำญาติซื้อของมันได้แย่กันประเทศเขางามๆก็ค่อยไปมันจะบ่พังง่ายภาษา7 ล้านคนก็ยังปิดเทอมบ่ตรงกันบ้านเฮา67 ล้าน ปิด4 วันรวดเลย วันปิยะวันศุกร์ก็ลาเลยเสาร์อาทิตย์ด้วยปีใหม่ปิดเก้ามือแล้ว ลืมบริษัทไปเลยแล้วคน ไปเข้าไปแย่งกันใส่เด้อถนนแย่งกันใส่แย่งกันกินเศรษฐกิจมันสิดีเด้อพะนะ ห่างต้องอยู่ในเมืองเนี่ยบ้านเฮาอ่ะประเทศเขาอยากอยู่ไสก็อยู่ไหม วัดศรีนครินทร์วัดศรีนครินทร์วัดสมเด็จย่ามีห่างอยู่ข้างๆเนี่ยออกมานอกเมืองเป็นหมู่บ้านด้วยชื่อว่าหมู่บ้านกริสเซนบัก โลโซทูนจังหวัดโลโซทูนติด1 ใน 3สิ่งที่คุณต้องไปดูถ้าคุณไปหมู่บ้านเกรเซนบักจังหวัดโลโซทูนคุณต้องไปดูวัดศรีนครินทรวรารามวัดสมเด็จย่าของประเทศไทยเพราะสวยมากๆว่าธรรมดาเนี่ยบ้านเฮาคนกะหลายปิดกับปิดตรงกันญาติกันแย่งกันเขาเจ้าว่างแผนสุยางหลาเอ้ยจะมันคักมันแน่ไร เห็นที่แล้ว เขาก็อยากเห็นว่าบ้านเฮาเป็นจังซี่แต่เขาก็จะว่ากันเถอะเนาะเพราะบ้านเฮามัน67 ล้านมากกว่าสวิตเซอร์แลนด์เท่าไหร่สวิต7 ล้านเราเท่าไหร่ อันนี้ข้อมูลเก่านะถ้ามันเพิ่มเติมมาก็จะว่ากันพรุ่งนี้ เมื่อวานนี้อาจจะมีเจนนิเฟอร์คลอดลูกอาจจะเป็น7 ล้าน1 คนก็จะว่ากันนะ ข้อมูลมาตรงกันก็จะว่ากันไหน บ้านเขาก็เลยต้องใส่ฟุตบาทให้เป็นประโยชน์ นะช่วยน้องหมาด้วย หมาไห่ไก่เป็นขาขาเลยไหมคือกล้าให้ ไม่ให้ได้ไงไม่ขนาดนี้มะเร็งล้วนๆนะ คนทุกวันนี้ชอบวิจารณ์เขาทำความดีหญิงลีพาแม่ไปซื้อของบริจาคให้โรงพยาบาลเนื่องในวันแม่สร้างภาพคุณแล้ว ด่าแล้วด่าอีกจนหญิงลีบอกตอนเราตกต่ำก็ถูกย่ำยีตอนได้ดีก็นินทาว่าร้ายสักวันจะออกไปจากวงการนี้แล้วน้อยอกน้อยใจเด้พระอาจารย์ก็เลยส่งกลอนไปให้หญิงลีไม่รู้เขาอ่านหรือเปล่า อันนินทากาเลมันเทแกลบ มันไม่แสบเหมือนเอาตูดไปขูดหิน แม้องค์พระปฏิมายังราคิน มนุษย์เดินดินอย่างหญิงลีหรือจะสิ้นคนนินทา นะจ๊ะนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะเนี่ย number one number one เนี่ยเห็นบ่นะ ความหมายคือพระพุทธเจ้ายังถือนินทาเจ้าเป็นผู้ใดท่านอธิการบดีท่านคณบดีรองคณบดีอีแม่อีพอพระมหาสมปองอีลาบักลา เราต้องถูกนินทาเป็นเรื่องปกติอย่าไปหาตกอกตกใจมันธรรมดาอันไหนจริงเขากับปรับปรุงแก้ไขอันไหนไม่จริงเขาก็อย่ารับมา พระอาจารย์ตะก่อนผอมครับ39 กิโล กามใหญ่ๆแก้มตอบๆเข้ากรุงเทพใหม่ๆเน้นกรุงเทพ เน้นไปข้างทุ่มเหรอ กูกามใหญ่ หน้าหนาวกูหนาว กูก็ปิ้งหนังควายเสว่าภาษาบ้านกูบอ หนังควายนั่นแหละ มันก็ต้องเคี่ยวก็ต้องกามใหญ่รองรับสัตัว เพราะมันไม่ได้เคี่ยวหนังควายไปได้ มันจะได้เกิดความร้อนตัว มาถากเข้าไหมมันเป็นข้างทุ่มหมดพะนะ ภาษากามใหญ่ที่ซื้อกระได คนเฮามันก็ขีดกระป๋อมกามันก็คือกัน คนนั้นไม่ใช่ควายจะได้กินหญ้าไม่ได้กินหญ้านะคำพูดนี้ผิดนะฮะ คนกินหญ้าไหมฮะ ข้าวเป็นหญ้าชนิดหนึ่งแต่เราไม่ได้กินใบหญ้าเรากิน เม็ดหญ้าข้าวเป็นหญ้าชนิดหนึ่งนะฮะควายกินหญ้าคนกินหญ้าฉะนั้นคนคือควาย ตรรกศาสตร์ตรรกศาสตร์ ไม่หาดูถูกกัน ซ้ายหัวเสยเหรอคนทำความดี ส่งนี่ธรรมะธรรมโมเนาะ ไปฟังพระอาจารย์บรรยายมาส่งคือเนาะ แต่มันทำความดีเนาะมีจิตอาสาคักเนาะ สายหนาเด้ ผู้ลงคนเนี่ยพอเสื่อนส้มเขาเด้
เขาจะได้อะไร
เอากล้วยไปฝากยาย โดยไม่ถามยายสักคำว่ายายชอบทานกล้วยไหม ยายเปิดประตูมาอยากจะถามว่ามีถั่วไหม มีถั่วไหม ยายคือสึงงเนาะหน่อยหัวอย่างเนี้ยเนาะโอ้จะเป็นนี่ตนยายได้มือนี่ ข้าวหนาแล้วยายเด้อจังสิเว้าเวอร์ชันผู้เฒ่าเด้อ คันบอกคือผู้เฒ่าคือเว้าหลวงพ่อเสริมผมจะหลวงพ่อเสริมบ่ล่ะ หลวงพ่อเสริมไปเทศโอ้เว้าไว้ดุลคักเมื่อนั้นอาตมาไปเทศก็เจ้าให้ขึ้นเทิงเวทีหมอลำนั่งเทศอยู่หมอรุ่นสองหมอจอดมอเตอร์ไซค์หน้าห้านเวทีหมอลำเลยป้าดขณะนี้ก็ลงทุนแท้โกนหัวคือไปละ คณะเอิญเอาถุงน่องมาเต่าได้ผมน่ะนะคณะนี้โกนหัวคือแท้ห่มผ้ากันงามงามคณะเอิญอุยุอัญญะ หมอแล้วเอิญหลวงพ่อเสริม พี่เสด็จจากเพลงนะนะ จีหอยจีหอย เบ้าคือหลายจะมาขอจีหอยพี่เสด็จพระจังไหนเบ้าคือหลายพระจังไหนก็จะถึงอยู่ถึงไปที่หมอลำนะ เบ้าคือตัว โยมพลังค้นเขาวัดเขาว่าก็ทำบุญเด้ออย่าไปหาท่วงบุญท่วงคุณเด้อศาลานี่กะโกบริจาคห้องน้ำนี่กะโกห้องครัวนี่กะโกวัดนี้ต้องไม่โกคันบ่ไม่โกวัดนี้บ่เกิด อย่าไปหาท่วงบุญท่วงคุณเวอร์ชั่นผู้สูงอายุลูกนี่พระอาจารย์ก็จำมา
ถ้าเขาทำแบบนี้ทุกวัน
แต่นี่เวอร์ชั่นเด็กนะคุณย่าคุณยายนะต้องขออภัย เอ้า กลับมาอย่างเนี้ย โทษที่มือไปโดน นี่เลยทำดีแล้วมีคนชมไหมชมว่าสัตว์อะไรตายแล้วไม่เน่าลูก ผึ้งเพราะว่าผึ้งตาย ขอครับ ลืมไปซะถือว่าไม่พูดกันแล้วกันนะครับผม เขาชมว่าไงครับ ผึ้งจะมา ผึ้งจะมาเป็นคำชมครับเพราะว่าผึ้งมีสัตว์ที่มีสโลแกนประจำตัวว่าบินไม่สูงนักรักความสะอาดฉลาดสะสมนิยมสามัคคีวันนั้นดูไทย PBS ถ้าโลกนี้ไม่มีแมลง เราจะอดตายครับเพราะแมลงไปผสมครับเกิดเป็นผลไม้เป็นเงาะเป็นมะม่วงเป็นผักเป็นอะไรต่างๆสัตว์ต้องไปผสมให้เรานะครับถ้าไม่มีสัตว์เหล่านั้นนะครับเขาเรียก Autobot คล้ายๆ Transformer ละ Autobot ทำไมมันไม่ผสมให้เรานะครับเราจะไม่มีผลหมากรากไม้เอาผลหมากก็พอรากไม้ไม่น่าจะอร่อยเท่าไหร่ ผลหมากผลไม้ทานนะครับ สัตว์มีบุญคุณมากเลยนะพระอาจารย์ดูวันนั้น ว่าธรรมดาเลย ผึ้งจะมาเป็นคำชมครับเพราะว่า เป็นสัตว์ที่ดี เป็นไงโลกสวยไหม สองขาเลยเงินเดือนออก เหลือ100 เศร้า ยังไงก็ให้ซาวครับพระอาจารย์เดาไม่พลาดหรอกเขาให้เท่าไหร่ครับ พูดเป็นเล่นนะพระอาจารย์ไม่เคยเดาอะไรพลาดเลยนะใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลบ้างครับใครเป็นแฟนหงส์บ้างยกมือครับผม ขอดูมือครับพระต้องมีพื้นฐานดูลายมือแฟนหงส์ของแท้แฟนหงส์ของแท้รู้ได้ยังไงมือเปล่าไม่มีถ้วย ปีที่แล้วไม่มีปีนี้ก็จะคิดว่าจะมี ขายกองหน้าซื้อคนบ้ามาเตะบอล ขายซัวเรสแล้วซื้อบาโลเตลลี่มา คนบ้าอะไรทะเลาะกับเสื้อกั๊กได้ด้วย อยากยิ่งก็ยิ่งอยากแลกเสื้อก็ให้ก็แลก โอ้หมอนี่ แฟนหงแฟนหง มาแต่พอหากูละ ว่าที่เศร้ามักอยู่เครียดแต่เศร้าบ่ได้หักเราหักเลย เขาเป็นกระเป๋ารถเมล์ ใครเขาจะนั่งคนเต็มคันขนาดนี้เขาท้องพระอาจารย์รู้ได้ไงท้องแรกมันแบนพระอาจารย์ 3-4 เดือนยังดูไม่ออกเลยนะครับเขาต้องได้นั่งพระอาจารย์ว่าเขาท้องโอ้ไม่พระก็ไม่รู้เนาะ โอ้โยมนี่สุดยอด มีถั่วไหม พี่ตนไม่ได้เลยได้ไหมโอ้
เขาจะไม่ได้อะไรเลย
บ่ได้อย่างเลยเฮ็ดให้อย่าง
ไม่ได้รวยขึ้น
รวยกับบ่รวย
ไม่ได้ออกทีวี
ตอนนี้พระอาจารย์4 ช่องนะครับ
ไม่มีใครรู้จัก
มันมีคนหัวจักโอ้โหคนหัวจักหลายเนี่ยพระอาจารย์
ไม่ได้มีชื่อเสียงที่มากขึ้น
ซื้อเสียงก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆปีหน้าให้จะดังกว่าเก่า ออกแกมมงแกมมี่ไปเนาะ เขาไปเตรียมหนัง3 เรื่องกันได้เนี่ยพระเนนห้ามอยู่ในหนังในละครนะครับยกเว้นพระอาจารย์ รักเว้ยเฮยนะรักเว้ยเฮยนี่ก็สนุกไปเล่นมุกความรักเมื่อกี้นั่นแหละ ฮาศาสตร์อันนี้อย่าให้พูดถึงเลยพระอาจารย์อายอย่าไปดูเลยนะครับขอร้อง ล่าสุดก็ สูบคู่กู้โลกถ่ายอยู่1 วันถวาย 30,000 ไปแล้วถ่ายมัดมือ ออกประมาณ3 วิ ฉากที่ออกก็คือฉากที่ไปกราบพระเงยหน้าขึ้นมาพระหายมองหน้า แค่นั้นแหละ เอาเราฉากที่ถ่ายอยู่วัดปล่อยมุกปล่อยนั่นปล่อยนี่เว้านั่นเว้านี่ฉากเดินฉากนั่นไปใส่ตัดออก เอาขันอยากขากันก็เอามีดมาแทงโลดไม่ต้องเสื่อนไปออกหนังดอก พี่เปิ้ลนาคอนพี่หม่ำจกมก แต่ที่ออกนานหน่อยก็ศีลห้าเป็นละครของกระทรวงวัฒนธรรมอันนั้นคู่กับ อ๋อมอรรคพันธ์อันนั้นจะยาวหน่อยเป็นตัวดำเนินเรื่องโอ้อ๋อมอรรคพันธ์นี่เห็นว่าเขาแสดงแข็งๆนี่ก็ใช้ได้นะครับ โอ้ทรงอารมณ์ว่าไหมเขานั่งสมาธิอ๋อมเป็นแบบนักเรียนเทคนิคเทคโนนะสิไปขาคนจะมาขามูนะเขาก็เลยใจเย็นๆผมไม่หรอก ผมพี่ไม่ใช่ผมดิ เนี่ยอารมณ์ประมาณนี้เลยนะ เขาตกใจอย่างนี้นะเขาก็ ในฉากเขาต้องแบบ คล้ายๆหามมาฟังอะนะ แต่ถามเขาตกใจว่าเขาตกใจ ปาดหมอนี่แม่ใส่ได้เลยเพราะมันแข็งเนี่ย โอ้สุดยอดเลยจังหวะแม่เขาแบบเขาจริงๆเลยนะ ไปสุย่างนะเฮ้านะว่าจะได้ไปเฮ็ดอยากได้ประสบการณ์นะ ซุ่มตัวประกอบเขาเพิ่นตัวประกอบเลยเขาเอิ้นอย่างไรลูกเอ็กซ์ตร้ารอตั้งแต่7 โมงไหมทาย4 ทุ่มไหม สินัดกูมา7 โมงกันยังให้กูมา3 ทุ่มก็ได้ หูเวลาไปดูหูเวลากลับนัด7 โมงครับเอ็กซ์ต้า300มีฉากหน่อยก็500พูดหน่อยก็800ตายหน้ากล้อง 1,500เขาไปถามตรงๆเลยนะกับคนบ้านเขาเนาะอยู่บ้านไหนล่ะอุดรครับอุบลครับตัวขึ้นรอโดนตลาด7 โมงทาย4 ทุ่มไหมขั้นเข้าเจ้านัด3 ทุ่มก็ถือได้เนาะ ว่าเป็นอย่างนะครับกัดคันยูห้องกะผมเป็นนักศึกษาครับก็นอนซื่อๆไหมครับบ้านหยุดครับก็ต้องหาเขากินเองครับเสียเงินนะครับมานี่ก็เจ้าเลี้ยงเขา3 มื้อไว้ได้หรอครับ เศร้ากลางเว้นแรงหอดเด็กก็มีนะครับบางที บางทีผมก็ได้300ครับว่ามันเห็นน้อยๆนะครับบางทีผมก็ไปเบ้ากับ500อยู่ด้วยนะมีสากตีพระเอกได้ตั้งน้อยกับ1,500หมดแล้วโอ้ยผมอยากตีพระเอกผมอยากกระทืบพระเอกอยู่แล้วนะครับผม 1,500หมดแล้วครับอาจารย์นะ สมมติเนี่ยก็เข้าท่าตัวละครับ เขาว่าตรงๆแล้วล่ะเขาล่อ3 ชั่วโมงเขาก็อึดอัดแล้วไหมล่ะโอ้พระอาจารย์ต้องมีขันติต้องมีความอดทนนะครับอาจารย์ โอ้สาธุเนาะ เห็นเอ็กซ์ตร้าเห็นตัวประกอบแล้วเรารู้สึก สุดยอดนะคนเรานะอดทนนะตกลงพระกับโยมนี่ใครอดทนมากกว่ากัน ว่าธรรมดาไหม เขาก็ได้ประกาศจมเนี่ย เขาล่อนิดล่อหน่อยเขาไม่เคยจมเนี่ย ตัวเคยจะมาหาจม ล่อเขาแค่เครื่องสมองอย่างหนึ่ง นี่นิดหน่อย เขาจะสดใสให้ดอก 16:30 น.ได้ไหมครับ ออกเมื่อกี้เริ่ม35 16:35 น.หรือจะ 16:16 น.สูตรเสมอ16 16 16ยอดลำต้นรากก็จะได้เท่ากัน เขาบ่เคยหูได้ตอนเป็นเด็กน้อยอีหยัง16 16 16อ๋อมันได้ซ้ำกันเมิดยอดกับ16อันนี้กับ16อันนี้กับ16มันสูตรเสมออ๋อมันได้ซ้ำกันเมิดอ๋อ ทำดีแล้วไม่ได้อะไรครับก็นี่ไงได้หมากลับไปด้วยตัวหนึ่ง อย่าทำเป็นเล่นนะมีหมาเป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อน อย่าไปหาว่าโมจังสัน ทำไมติดยาเสพติดเพื่อนชวนทำไมทำสิ่งไม่ดีเพื่อนชวน เพื่อนเคยเอาปืนมาขู่เราไหมเอามีดมาจี้เราไหมให้เราสูบบุหรี่ดื่มเหล้าทำสิ่งไม่ดีมีบอเขาก็ส่วนขำๆดอกไปว่าหมอไปว่า ใจเปล่าใจเปล่า ไม่กล้าสูบบุหรี่ตุ๊ดแป่ตุ๊ดแป่ เขาก็บอกซื่อๆเขาไม่ต้องไปแท้ดอกแหมพระอาจารย์ลองสมวนไม่ติดหรอกพระอาจารย์บุหรี่มวนเดียวติดได้ไหมครับ เด็กอายุน้อยสุดที่สูบบุหรี่อายุ2 ขวบอยู่จีนอินโดนีเซียล่าสุดอยู่แคนาดาประเทศเราอายุน้อยสุดที่สูบบุหรี่อายุป.2 ครับประมาณ 7-8 ขวบครับผมสูบบุหรี่มวนเดียวติดได้ไหมครับ ลูกแอบสูบบุหรี่พ่อไปธุระนอกบ้านลืมกระเป๋าสตางค์กลับมากระเป๋าสตางค์ที่บ้านเห็นลูกป.2 แอบสูบบุหรี่โมโหมากเตะเปรี้ยงติดข้างฝาเลยเห็นไหมครับสูบบุหรี่มวนเดียวก็ติดได้ ติดฝาเลย บ่มีผู้ใดส่วนเฮาปานนั้นดอกมันอยู่ที่ใจเฮานั่นล่ะเฮ็ดดีบ่ดีเลยนะ ช่วยแล้วมันได้อะไรครับช่วยซะเด็กหายเลย ไม่ได้อะไรไม่พอหายไปไหน หายไปไหนครับ นี่เลยไปเรียนเพื่อยกระดับผลการเรียนเมืองไทยให้สูงขึ้น ครับผมนะอันนี้ไปไหนครับเข้าห้องน้ำนะ เขานั่งมาตั้งแต่บ่ายโมงแล้วใช่ไหมครับบ่ายโมงใครเข้ามาตั้งแต่บ่ายโมง โอ้ นี่3 โมง2 ชั่วโมงแล้วนี่ปัด2 ชั่วโมง4 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเลย
เพราะสิ่งที่เขาได้
แวะไปเข้าห้องน้ำมานะพระอาจารย์ไม่ได้เบรกนะลูกนะ
คือได้แค่
เขาได้อะไรครับทำดี
ความรู้สึก
Facebook ขายอะไรครับ ปีหน้าไม่ใช่ปีหน้าสิถ้าข่าวไม่ผิดเดือนหน้าจะเก็บ100 บาทต่อคนต่อเดือน เราเล่น Facebook ทั้งเดือนจ่ายแค่100เรากล้าจ่ายไหม กล้าทำเป็นเล่นนะเติมโทรศัพท์ตั้ง300 500 Facebook แค่100เดียวไม่กล้าเหรอ คน 7,000 ล้านคนทั่วโลกเล่น Facebook กี่คนครับประมาณสิ่งเหล่านี้มันเดาได้ 1,000 ล้านแล้วกัน 1,000 ล้านถ้าเก็บคนละ100ต่อเดือนเป็นเงินเท่าไหร่ครับ อย่าตอบเร็วครับเราอยู่อันดับ5ของอาเซียน อันดับ80กว่าของโลกวิทย์คณิต เราก็คิดโง่ๆครับเพราะเราอยู่อันดับ5ถ้าเราตอบเร็วปุ๊บเราต้องไปอยู่สิงคโปร์สิงคโปร์อันดับ1ของอาเซียนและอันดับ1ของโลกครับวิทย์คณิตครับผมสถิติล่าสุดนะ 1,000 ล้านคน เก็บเดือนละ100 100มีเลข0 2ตัวเนี่ยต้องคิดอย่างเงี้ยเราอันดับ5ของอาเซียน เอาศูนย์มาใส่1ตัวเป็น 10,000 ล้านอีก1ตัวก็เป็น100,000 ล้าน 100,000 ล้านบาทต่อเดือนครับซึ่งพระอาจารย์เดาว่าถ้าจะให้จ่ายจริงๆคนก็จ่ายครับ เพราะมันแค่100เดียวเล่น Facebook ซึ่งคนติดแล้ว นึกออกไหมฮะ Facebook ขายอะไรครับ ขายความรู้สึก รู้สึกมีตัวตน มี Facebook เป็นของตัวเองเพื่อนพิมพ์ชื่อเข้ามา วันนี้ฝนตกอ่ะออกไปไหนไม่ได้รู้สึกเบื่อ Facebook ขายความรู้สึกครับเพิ่งไปเดินไปตากฝนมา รู้สึกเปียก เพิ่งไปเดินตากแดดมารู้สึกร้อน ทุกครั้งที่พระอาจารย์อ่านพระอาจารย์รู้สึกบอกเพื่อ